ดีจ้า มื้อนี้พามาเลี้ยงงัวนำข้างทาง มันข้าวงามงาม ข้าวปีนี้ ใบบุญ ใบบุญมาแล้ว เลี้ยงงัวข้างทาง มันข้าวเพิ่นงามคัก ท่วมหัว หาหม่องเลี้ยงยากยาก หน้านา เลี้ยงนำข้างว่าทางไป ลมเย็นแล้ว หนาวมาแล้ว 3 ตุลาหนาวแล้ว เย็น ลมเย็นสวยๆ แล้ว แม่นี่ใกล้ออกลูกแล้ว ลูกดิ้นแล้ว นมกำลังเริ่มไข่ละ หมี หมีเอ้ย นมไข่ละ หมีเอ้ย ใกล้ออกลูกแล้ว นมเริ่มไข่ละ พี่หมี เบิ่งนำโชค เบิ่งท่าเบิ่งนำโชค ลูกชายหล่า ลูกชายโทน เจ้านำโชค โชค โชคเอ้ย โชคเอ้ย เป็นหนุ่มไป หันหน้ามานี่มันกันน่ะ โชค บ่สน เอิ้นบ่สน โชค หญ้าอย่างเดียวอะ เป็นหนุ่มหน่อยละ ขาวเอ้ย เรียกแต่เนาะหญ้าเนาะ ขาวเรียกหญ้าดิขาว เรียกถึงบ่เรียก ไปปล่อย ไปลอยเข่าเพิ่นเด้อ ไปลอยเข่าเพิ่นเด้อมึงอะ ไป บรรยากาศยามแลง นี่ก็ท้องได้ 5 เดือนแล้ว นมกำลังตึงแล้ว แม่ขาว ข้าวงามคักปีนี้ แต่ว่าอยู่นานี่ติ สิได้เกี่ยวข้าวลุยน้ำ จุกับบึงเลย ส่วนสิฮอดเกี่ยวมันสิแห้งให้บ่น้อปีนี้น้อ จะว่าได้เกี่ยวข้าวลุยน้ำเถาะ พี่น้องเอ้ย เหลืออีกสี่โต มันขายบ่ได้ เลี้ยงบ่ไหวละ มันมีหญ้ามันกิน หาหญ้ายากคักปีนี้ หาหม่องเลี้ยงก็ยาก อยู่นำข้างทาง อย่าลวงนะ อย่าลวงนะ อย่าลวงไปใส่ข้าวนะ ขาวเอ้ย อย่าลวงไปใส่ข้าวนะ ถืกตีนะ มาละ ใบบุญ ขี้ดื้อใหญ่ อ้วน ขี้ดื้อใหญ่ มาหยัง หล่ามาหยังวะ ให้เกาให้ติ จักเดือนแล้ว อีหล่าได้ 9 เดือนแล้ว เป็นสาวแล้ว สาวน้อยแล้ว สาวน้อยแล้ว เสียว เสียว ดื้อหลาย ลอยแล้ว ลอยแล้ว โชค เบิ่งแล้วก็ติดตามกันเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บักนำโชค บักนำโชค นำโชค มา ตาดื้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า กดติดตามนำเด้อจ้า เบิ่งแล้ว